สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือ ผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำนายฝันนะครับผมก็ ฝันเห็นตะขาบ ฝันเห็นตะขาบเยอะมาก คำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผมก็ ส่วนใหญ่เนี่ยการฝันเห็นตะขาบเนี่ยจะมีความหมายในเชิงชู้สาวนะครับผม ก็ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยสำหรับการฝันเห็นตะขาบเนี่ยอาจจะมีมือที่สามเข้ามาปั่นป่วนก็อาจจะต้องระวังกันหน่อยก็คือทำจิตให้นิ่งๆทำใจให้แข็งๆเข้าไว้แล้วก็พยายามสงบเสงี่ยมตัวให้มากๆสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับผมเป็นฝันที่อาจจะเป็นลางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่เรามาดูเรื่องอื่นกันบ้างถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มีคู่อยู่แล้วถ้าฝันเห็นตะขาบจะเป็นอย่างไร มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเป็นเรื่องอื่นสำหรับคนที่ ไม่ได้มีคู่นะครับผมแต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วอาจจะต้องระวังกันหน่อยก็ตอนตรงเนี้ยถามว่าจะต้องทำบุญกันหน่อยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่เรามาดูคนที่ไม่มีคู่บ้างคนโสดอาจจะได้รับข่าวดีเพราะมันเป็นฝันที่เกี่ยวในเชิงชู้สาวในเชิงที่แบบว่ามันจะมี เรื่องต่างเพศหรือคนต่างเพศเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะได้รับข่าวดีแต่คุณต้องเตรียมรับอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหน่อยสำหรับคนโสดเช่น มันอาจจะมีเรื่องต้องวุ่นวายเข้ามาในชีวิตคุณหน่อยสำหรับคนที่เป็นโสดเพราะว่าการที่คุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิมแน่นอนเช่นคุณอาจจะมีเรื่องที่ ทำให้ใจคุณเล่าร้อนหรือเต้นตึกตักแต่มันก็มีเรื่องที่ทำให้ชีวิตคุณจะต้องรับภาระหรือแบกรับหรือว่ามันทำให้มัน ไม่สงบอ่ะยิ่งมันแบบทำให้คุณเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเราใช้คำนี้นะ และอย่างหนึ่งคือเรื่องของการงานการเงิน จะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างถิ่น และประสบความสำเร็จซะด้วยซ้ำนะก็คือถ้าได้ทำงานต่างถิ่นเนี่ย จะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในการไปทำงานต่างถิ่นได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำและได้เริ่มต้นกิจการทำอะไรใหม่ๆและมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงด้วยถ้าเกิดคุณเริ่มต้นกิจการหรือทำอะไรใหม่ๆแล้วถ้าเกิดฝันเห็นตะขาบเยอะมากล่ะจะเป็นอย่างไร ก็คือเต็มไปด้วยคู่แข่งด้วยเพราะว่าถ้าคุณยิ่งฝันเห็นตะขาบเยอะมากเพราะตะขาบเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรคได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดคุณ มีคู่แข่งเยอะมันคืออะไรถ้าเกิดคุณเอาชนะมันได้เนี่ยถ้ามีคู่แข่งเยอะก็เหมือนกับว่าคุณนะเก่งขึ้นและหมายถึงว่าคุณมีอะไรท้าทายคุณมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคู่แข่งเยอะก็บ่งบอกถึงการเงินการงานคุณจะยิ่งเจริญมากขึ้นและคู่แข่งก็เป็นตัวแถมเฉยๆและความรักก็อย่างเหมือนเดิมถ้าฝันเห็นตะขาบเยอะมากก็คือความรักของคุณก็จะมีเรื่องวุ่นวายนั่นแหละ แล้วส่วนเรื่องการงานการเงินก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะครับผม ก็ เลขเด่นนำโชคนะครับผม ก็เมื่อกี้ฝันเห็นตะขาบฝันเห็นตะขาบเยอะมากคำทำนายฝันเลขเด่นนำโชคอันนี้เมื่อกี้อย่างผมยังไม่ได้พูด ก็คือเลขเด่นนำโชคคืออะไรเลขเด่นนำโชคก็คือห้าเจ็ด แปดห้า ผมทวนซ้ำสองรอบนะครับผมเอาเริ่มใหม่เลยนะครับเลขเด่นนำโชคคือห้าเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด ห้าสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดแปดห้า ห้าเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด ห้าสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์และเจ็ดแปดห้าครับผม ก็เท่านี้นะครับผม ก็สำหรับผมก็คิดว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็คือว่าผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผม ก็ ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหกนะครับผม ก็ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็เข้าใจตรงกันนะครับผมก็ใครที่ต้องการดูลายมือหรือไพ่ยิปซีหรือจะดูทั้งสองอย่างก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็กดทักเข้ามาได้ ส่วนวิธีการดูบางก็กดสอบถามสวัสดีสอบถามรายละเอียดเข้ามาสอบถามว่าราคาค่าครูหรือว่าสอบถามอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณนะครับผมว่าวิธีการดูทำอย่างไร นะครับผมบางทีถ้าเกิดสอบถามทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไปเองนะครับผมโทรไลน์นะครับผม ก็ บางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับสายจากผมไปก็ได้นะครับผม ก็วิธีการดูก็อย่างที่ว่าไปแล้ว ส่วน การดูของคุณเนี่ยก็คือทั้งลายมือทั้งไพ่ยิปซีผมจะดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์นะครับผมนัดเวลาอะไรเรียบร้อยแล้วก็ดูผ่านทางโทรไลน์ก็คือแบบนี้นะครับผมแต่รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอื่นก็เดี๋ยวก็ตามไลน์ ไอ ดี ที่ผมว่าไว้เลยเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปถ้าเกิดคุณต้องการข้อมูล ก็ นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผมที่สำนักงานก็ขอ reaction ได้ ก็ไลน์ ไอ ดี เอ้ย ที่สำนักงานเนี่ยคือแบบ วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบผมให้เป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณเป็นโค้ชแบบ Exclusive ให้กับคุณนะครับผมแบบ วี ไอ พี แล้วก็เป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณเป็นโค้ชที่แบบว่าเห็นกันตัวต่อตัวเห็นกันจัดๆให้กับคุณเป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาชีวิตแบบ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาชีวิตแบบให้คุณแบบ จนกว่าจะแก้ไขได้เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดหากยังไงผมจะแก้ไขคุณแบบเต็มที่เวลากันไปเลยนะครับผมแบบ วี ไอ พี มีดูสี่อย่างด้วยกันนะครับแบบ วี ไอ พี แบบจุใจกันไปเลยก็คือลายมือ พี ซี โง่เฮงตัวเลขนะครับผม ก็สี่อย่างกันไปเลยนะครับ ก็คือ มีหลายท่านนะครับผมที่มาดูแบบ วี ไอ พี แล้ว ชีวิตร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จไปแล้วหลายท่าน หลายท่านก็เป็นคนดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศ หรือเป็นคนที่เป็นเจ้าของห้างทอง เป็นดารา เป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย เป็นผู้จัดการหลายท่านนะครับผมก็เป็นคนที่โด่งดังมากมาย หรือบางคนก็เป็นคนที่เคยมีหนี้มาก่อน หรือบางคนก็เคยเป็นลูกจ้างเข้ามาก่อน ตอนนี้ก็จากคนที่เคยรวยก็ร่ำรวยขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า จากคนที่เคยแล้วล้มเหลวหรือเป็นลูกน้องเขา ตอนนี้ก็มีธุรกิจหรือร่ำรวยไปแล้วหลายท่านมากแล้วนะครับผม ก็ได้รับการการันตีในทางที่ดีหลายท่านนะครับผม ก็ผมจะบอกว่าคนที่จะได้เปรียบในการมาดูกับผมและชีวิตร่ำรวยเนี่ย คือมีอยู่หนึ่งอย่างที่เขามีเท่านั้นก็คือเขามีแรงใจที่จะพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้านะครับผม ก็นี่คือจุดเดียวที่เขาจะได้เปรียบในการมาดูกับผม และคนที่จะมาดูกับผมต้องได้ดีครับผม ต้องได้ดีในการดูไปอย่างผมไม่มากก็น้อย แต่ยังไงถ้าคนที่มีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างน้อยยังไงเขาก็ต้องได้รับอะไรดีๆกลับไปอย่างมากแน่นอนนะครับผม ก็นี่คือแรงใจในการพัฒนาตัวเองจริงๆนะครับผม ก็จะได้ภาษีไปมากแน่นอนนะครับผม ก็นี่คือ วี ไอ พี นะครับผม ก็มีแบบนึงคือแบบธรรมดา แบบธรรมดาเนี่ยก็คือจะมีการดูลายมือไพ่ยิปซีอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง ครึ่งนะครับผม ก็คือมีแบบ วี ไอ พี กับแบบ วี ไอ พี เอ้ยมีแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผมที่สำนักงาน ก็ ส่วนแบบออนไลน์เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกมานะครับ ก็มีสามแบบให้เลือกแล้วแต่จริตท่านว่าจะมาแบบไหนก็ไม่ได้บังคับกันนะครับผม ก็ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาและคลิปอื่นๆอีกมากมาย ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยก็จะมีการแจ้งเตือน สำหรับคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์อื่นไปเพิ่มเติมเรื่อยๆมากมายนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้ก็จะส่งผล ที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม